เศร้าทั้งวงการ แอนประถมบันเทิงศิลป์ประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียชีวิต ช่วงเช้าวันนี้นางเอกหมอลำดาวรุ่ง แอนนภาพรวัย สิบแปด ปี คณะประถมบันเทิงศิลป์ ประสบอุบัติเหตุ รถกระบะพลิกคว่ำกระเด็นข้ามเลน เส้นทางอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ทำให้เสียชีวิต ขณะที่พี่สาวเอมสุดารัตน์อายุ ยี่สิบสอง ปี นางเอกหมอลำคณะเดียวกันที่นั่งมาด้วยกันบาดเจ็บเล็กน้อย อาการปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สาเหตุคนขับวูบหลับใน คนขับนายรณชัยงามมีเผยว่าได้พาพี่น้องหมอลำไปร้องเพลงที่ตะวันแดงบุรีรัมย์เลิกตีสอง จากนั้นขับรถกลับไปส่งเพื่อนที่จังหวัดสุรินทร์ถึงตีสามและขับต่อไปทำการแสดงที่จังหวัดนครราชสีมา พอถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการวูบหลับในจนรถพลิกคว่ำดังกล่าว ประวัติแอนนภาพรเป็นน้องสาวเอมสุดารัตน์นักร้องนักร้องพื้นเพจังหวัดสุรินทร์ทั้งคู่เปิดตัวขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์ครั้งแรก สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่ตะวันแดงขอนแก่น ก่อนนี้เอมและแอนเป็นนักร้องรับจ้างและเดินสายประกวด ได้มา test เสียงกับคุณพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์เป็นสองคนสุดท้ายที่มา test ทัน เพราะหลงทาง พอคุณพ่อดาบสอฟังแล้วได้ผ่านเป็นหมอลำดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งพี่และน้อง แต่น่าเสียดายที่แอนมาจากไปเสียก่อน เหลือผู้พี่เอมที่จะสานต่ออาชีพนางเอกหมอลำต่อไป ขณะที่เพจประถมบันเทิงศิลป์ก็ได้ออกมาโพสต์ไว้อะไรเนาะ
ครับผมอ่า
รบกวนเป็นน้องโจ้เนาะอืม
และทางเพจประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ
ค่ะ
ไว้อาลัยบอกว่าหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน ดาวรุ่งประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมอ่าและทางคุณบิวจิตรชริยาบุญธรรมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ได้แชร์โพสต์นี้ออกมานะครับ บอกว่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแอนด้วยนะคะอ่าแล้วทางคุณพ่อดาบสอนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณพ่อดาบสอก็ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ดาบสอประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับ
ค่ะ
บอกว่าในนามผู้นำทีมงานคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์พ่อดาบสอและผู้นำหัวหน้าวงทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน ดาวรุ่งปฐมบันเทิงศิลป์นะครับอืม
อืมค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณเหมียวนะครับผมคุณเหมียวปรินปริญญานุชพรปฐมนะครับแฟนเพจโพสต์ก็บอกว่าความตายเป็นเรื่องที่ยังไกลตัว
ปริญญานุช อือฮึ ค่ะ
ซึ่งในความจริงแล้วความตายมันอาจจะอยู่ใกล้เรา
อือฮึ
ใกล้ตัวเรามากจนเรามองข้ามไป เมื่อเกิดขึ้นกับตัวเองและคนที่เรารักมักจะทำลายความรู้สึกและบั่นทอนจิตใจของเราเสมอ ระยะเวลาอันแสนสั้นของเด็กคนหนึ่งที่กำลังสร้างอนาคตกับเส้นทางที่ตัวเองใฝ่ฝัน แต่ต้องมาทิ้งความฝันของตัวเองโดยที่ไม่ได้ล่ำลาใคร หนูเอามามากหนูหนูเอามาน้อยมากลูก แม่เหมียวขอบุญกุศลหนุนนำให้หนูไปสู่สุคติในสัมปรายภพนะคะ
อืม อือฮึ
แฮชแท็กขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแอนด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีโพสต์ของน้องอุ๋งอิงนะครับผมได้โพสต์ผ่าน
ค่ะ
Facebook อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่าลาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แอนประถมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ
อืม
อืม
อ่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะ
ครับผม
เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแอนด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็เนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะอืม
อืมอุบัติเหตุเนาะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแอนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเรามาพูดถึงว่าเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยดีกว่าพี่ยาย่าขอฝากนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนอาจจะมีฝนตกบ้าง
อือฮึ
อาจจะมีหมอกหนาหมอกลงบ้าง
ค่ะ
การใช้รถใช้ถนนอ่าใช้ถนนนะครับผมก็ควรใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับผมถ้าง่วงก็ขอให้จอดนอนก่อน
อืม
หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็จอดพักก่อนนะครับ
อือฮึค่ะ
และที่สำคัญนะครับผมอย่างวงการหมอลำเราก็จะเห็นว่าวงการหมอลำเนี่ยจะมีการขับรถตอนกลางคืนกันซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเวลาเลิก
ใช่ค่ะ
เวลาเลิกก็คืออาจจะเลิกดึกแล้วก็จะขับรถกันต่อไปอีกที่หนึ่งเลยและบางบางทีหรือว่าบางงานนะครับหมอลำก็จะมีงานอยู่แบบว่าจังหวัดไกลกันก็จะมีการเดินทางที่ระยะระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยและทีนี้ก็อยากฝากความเป็นห่วงถึงเรื่องนี้แหละครับคือการใช้รถใช้ถนนแล้วก็การขับรถเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ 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 อือฮึ
ส่วนใหญ่หมอลำบางคนก็อาจจะขับรถเอง
ใช
ทั้งที่ทำงานมาทั้งคืนแล้วก็ต้องขับรถต่ออีกข้ามจังหวัดอีกหรือว่าหมอลำบางท่านก็มีคนขับรถอยู่
่ ใช่ ค่ะ
และทีนี้คนขับรถก็ในช่วงที่หมอลำกำลังทำการแสดงอยู่คนที่ขับรถก็อยากจะให้นอนพักผ่อนให้เต็มที่หน่อยแล้วกันเนาะอ่า
ค่ะ ใช่ ใช่ เพราะว่าเนาะ คนขับรถเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งแหละถ้าเกิดคนขับรถอะพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตารางคิวงานของนักแสดงน่ะต้องไปที่ไหนบ้าง
อืม ครับ
ถ้าพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็คือเป็นการ save ตัวเองด้วย แล้วก็ save ตัวศิลปินด้วย
อืม
เรื่องราวแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอืม
ครับผมอ่า
นั่นแหละ เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากเนาะ แต่น้องเราก็อย่างที่บอกว่าเราแสดงความเสียใจกับน้องแอนแล้วเนาะ แต่เรายังมีน้องเอมอยู่พี่สาว
ครับผม ครับเอมสุดารัตน์เนาะ
ใช่ ก็ยังเป็นดาวรุ่งของประถมบันเทิงศิลป์ ยังไงก็
ครับผมฝากให้กำลังใจแล้วกัน
เราก็ ใช่ใช่
เพื่อที่จะได้สานต่อเจตนารมณ์ของน้องแอนด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องแอนกับน้องเอมเนี่ยก็คือได้เข้าสู่รอบออดิชั่นใช่ไหมได้เข้าเป็นดาวรุ่งของวงประถมบันเทิงศิลป์ด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้น้องแอนก็มาด่วนจากไปซะก่อนก็คือฝากความฝันไว้ที่พี่สาวแล้วในตอนนี้นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะตอนนี้ก็นั่นแหละ อ่า แฟนคลับประถมบันเทิงศิลป์ก็นั่นแหละเป็นกำลังใจให้น้องเอมก็แล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงก็เป็นดาวรุ่งของประถมบันเทิงศิลป์
ครับผม
รอติดตามน้องเอมได้ในฤดูกาลหน้าก็แล้วกันเนาะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องแอนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ